สวัสดีทุกท่านที่ก็มาชม วันนี้จะขอรีวิวส่งงาน อันนี้ของทาง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ก็เป็น สอง แอมป์ สองแอมป์ สาม step แปดทรานซิสเตอร์เหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรมากมายอ่ะ เดี๋ยวจะใช้ขีดเหมือนเดิม ไอตัวนี้จะมีวัดโวลต์ ติดวัดโวลต์พอดีเขาอยากได้ แต่ไอตัววัดโวลต์นี้ ตามที่ เอฟ ซี แจ้งมาบอกว่าไม่ค่อยทน ก็ยังกำลังหาดูว่าตัวไหนที่จะโอเค ตามที่ใช้มาก็ บางตัวก็ทน บางตัวก็ไม่ทน แต่ก็ ยังหาข้อสรุปยังไม่ได้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูไฟ step แรกกัน step แรกไฟเบา ไฟเบาก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โวลต์ step แรก เล่นก็แนะนำให้เล่นประมาณแค่นี้นี่เห็นไหม จาก สิบสองจุดห้า เหลือ สิบสองจุดสี่ ใช้งานก็เหลือ สิบสองจุดสอง สิบสองจุดสาม ประมาณนี้ มาดู step ที่สอง step ที่สองนี้ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟก็เหลือ สิบสองจุดหนึ่ง ก็กินมากขึ้นมาอีก มาดู step ที่สาม step ที่สามนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เหลืออยู่แค่ สิบเอ็ดจุดเก้า เอง กินไฟมาก ยิ่งใช้ไฟแรงมากเท่าไหร่ยิ่งกินมากเท่านั้น ก็ ให้ผมแนะนำผมก็แนะนำให้เล่นแค่เบาๆแค่นี้พอ ไม่จำเป็นต้องไปใช้แรงหรอก แค่นี้ก็มีเท่าไหร่ก็ ไม่เหลือหรอก แค่นี้ ยิ่งใช้ประหยัดเท่าไหร่ยิ่งดี เราจะได้เขาเรียก สูญเสียงบน้อยๆใช้ไฟเบาๆ ไฟน้อยๆ มีเท่าไหร่ก็กวาดเหมือนเดิมแหละ ถ้าใช้เป็นประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมสวัสดี